วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร มีชื่อเรียกทั่วไปกันว่าวัดโพธารามหรือวัดโพธิ์ สันนิษฐานว่าในอดีตวัดโพธิ์เป็นเพียงวัดลาดเล็กๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่เกิดการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยพระเจ้าตากสินมหาราชของกรุงธนบุรี และถูกสถาปนาและถูกย้ายมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด วัดโพธิ์ตั้งอยู่ใกล้วัดพระแก้วและทางทิศใต้ของพระบรมมหาราชวังและติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา โดยวัดโพธิ์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกและเป็นวัดประจำของรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีไทย มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ไร่ และถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาโดยช่างชั้นสูงที่มีความเชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรมโบราณ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อีกทั้งยังมีการผสมผสานศิลปะไทยฝรั่งจีนไว้กันอย่างกลมกลืน และอีกทั้งวัดโพธิ์เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของไทย ซึ่งพระพุทธรูปเหล่านี้ได้มาจากการอัญเชิญมาจากหัวเมืองฝ่ายเหนือ กับพระพุทธรูปที่มีอยู่เดิม และมีการซ่อมแซมปรับปรุงให้มีขนาดหน้าตัก ลำตัว และฐานที่เท่าๆกัน โดยบริเวณพระระเบียงชั้นนอก จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ สองร้อยยี่สิบสี่ องค์ และบริเวณพระระเบียงชั้นใน จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ จุดเด่นของวัดโพธิ์ก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญส่วนหนึ่งของวัด ที่ไม่ว่าชาวต่างชาติหรือชาวไทยมักจะหยุดและตั้งกล้องถ่ายรูปกันเสมอ เพราะพระมหาเจดีย์มีการประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบที่มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์และสวยงาม พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถ องค์พระมหาเจดีย์เป็นแบบย่อมุมไม้ ยี่สิบ ที่มีหยักเหลี่ยมออกมาให้รูปภาพที่สุดประทับใจสุดๆ อีกทั้งยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังปรากฏอยู่ทั้งในอาคารขนาดเล็ก ไปจนถึงอาคารขนาดใหญ่ ระดับพระอุโบสถและพระวิหาร ซึ่งภาพเกือบทั้งหมดเป็นผลงานจิตรกรรมฝาผนังในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม พระนอนวัดโพธิ์ถือเป็นจุดไฮไลท์แรกที่ไม่ควรพลาด เพราะที่นี่มีพระนอนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ พระนอนเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างทองฝีมือขั้นสูงสมัยรัชกาลที่สาม และถือเป็นจุดกำเนิดของศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยพระพุทธไสยาสน์นี้เป็นพระปางไสยาสน์หรือพระประจำคนเกิดวันอังคาร พระพักตร์ของพระพุทธรูปที่สวยงามโดดเด่นอีกด้วย พระนอนวัดโพธิ์มีลักษณะพิเศษคือที่พระพุทธบาททั้งสองข้างวางซ้อนเสมอกันทั้งซ้ายและขวา และมีการฝังมุกด้วยเครื่องหมายมงคลร้อยแปดประการ ที่พระบาท และมีกงจักรขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง พระนอนวัดโพธิ์มีสัญลักษณ์ถึง การไถ่ถอนและความรัก ซึ่งใครที่ต้องการเสริมมงคลชีวิตให้สมหวังในความรัก หรือตัดขาดจากใครสักคนสามารถมากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้เลย ยักษ์วัดโพธิ์เป็นประติมากรรม มีลักษณะเป็นรูปยักษ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ตั้งไว้ที่ซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปทั้งสี่ด้านด้านละหนึ่งคู่ เพื่อให้ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาหอพระไตรปิฎก ปัจจุบันรูปยักษ์วัดโพธิ์ที่ซุ้มพระมณฑปสองคู่แรกและเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ส่วนสองคู่หลังอยู่ที่ประตูทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ วัดโพธิ์ถึงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในกรุงเทพ และถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรมของประเทศไทย ต้องเข้าไปเยี่ยมชมให้ได้สักครั้ง วัดโพธิ์เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมทุกวันไม่เว้นวันหยุด เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ในช่วงเวลา แปดโมง ถึง หกโมงครึ่ง นักท่องเที่ยวชาวไทยไม่มีค่าเข้า แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียค่าเข้าคนละ สองร้อย บาทครับ